เอาล่ะรูปวาดก็จะพร้อมแล้ว และหนูต้องการคุกกี้ คุกกี้ ได้เลย ฉันรู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน กล่องนั้นอยู่ไหนนะ เอออยู่นี่ไง เทโอริโอใส่จาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ฉันคิดว่ากินได้นิดหน่อยด้วยซ้ำ รอบนี้มันง่ายสุดๆ โอ้ลินดามันง่ายไปหรือเปล่า เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าการทำคุกกี้ที่ถูกต้องเป็นยังไง ฉันต้องการแป้งและน้ำตาล จากนั้นตอกไข่หนึ่งฟอง และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ฉันเป็นมืออาชีพเพราะงั้นฉันไม่ต้องการมิกเซอร์ใดๆทั้งนั้น เยี่ยมมาก ทำคุกกี้รูปอะไรดีนะ ฉันคิดว่าเวนดี้ใส่ชุดมินเนี่ยนน่ารักมากๆ ฉันนึกอะไรออกแล้ว จะทำคุกกี้มินเนี่ยนเพราะเวนดี้ชอบพวกมันมากๆ แค่เทใส่แม่พิมพ์ แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้ ตอนนี้ก็แค่รอเท่านั้น ใครคิดว่าฉันอายุสองร้อยห้าสิบบ้าง ฉันยังหล่อและดูดีขนาดนี้ ฉันคิดว่าผู้ชายหล่อๆไม่ควรทำให้มือสกปรกเพราะงั้น ลินดา เธอจะเป็นทาสของฉัน เอาทุกสิ่งที่ฉันต้องการสำหรับทำคุกกี้แวมไพร์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ใช่ มันได้ผล ไม่สะกดจิตมานานแล้วนั่นเนี่ย แต่มันก็ได้ผลดี เยี่ยมมาก ตื่นได้แล้ว อะไรน่ะเกิดอะไรขึ้น ช่างเถอะ มาดูคลิปแมวต่อดีกว่า ฉันต้องการคุกกี้สำเร็จรูป ต่อไปฉันจะแบ่งครึ่งด้วยกรงเล็บที่ยาวและก็แหลมคมของฉันเอง ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว ดีนะที่ฉันทำเล็บเสมอ และฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆ เจาะลงไปแบบนี้เลยและเทลงไปให้มันมากๆ และแน่นอนฉันต้องการมาร์ชเมลโล่ ฉันจะฉีกแกะออกเป็นชิ้นๆ มาร์ชเมลโล่แสนหวาน โอ้ โทษทีลินดา ฉันชอบมาร์ชเมลโล่นะ และฉันต้องการมันสำหรับคุกกี้ด้วย มันจะเป็นฟันที่สวยงาม แต่ว่ายังมีบางอย่างขาดหายไปแน่ๆอ๋อจริงด้วย เขี้ยวหายไปนั่นเอง ฉันยินดีให้ยืมสำหรับทำคุกกี้แสนอร่อยเลยนะ แต่ว่าเอามาคืนฉันด้วยเพราะฉันลืมอันสำรองไว้ที่บ้าน โอ้ให้ตายฉันชอบแมวสุดๆเลย อยากกินคุกกี้มากกว่านี้ เดี๋ยวก่อนนะ โอริโอหมดแล้วงั้นเหรอ ฉันกินหมดแล้วจริงๆเหรอ โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรสุดยอดได้แล้ว ฉันทำคุกกี้จากนูเทลล่าที่ทุกคนชอบ ฉันมีสูตรแป้งด่วนด้วย โดยไม่ต้องล้างจานด้วยซ้ำ ใส่แป้งลงไปในขวดเลย จากนั้นใส่ไข่ลงไปด้วย และใส่นม สิ่งสำคัญคือการเขย่าทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็เทส่วนผสมลงในเครื่องทำวาฟเฟิลได้ แค่นี้เองพร้อมแล้ว โอ้ยร้อนจัง ใส่มาร์ชเมลโล่เหลวเป็นไส้ และปิดท้ายด้วยวัฟเฟิลสีดำอีกชิ้นหนึ่ง เยี่ยมมาก ฉันทำวัฟเฟิลโอริโอสำเร็จแล้ว คุกกี้ของฉันก็สุกแล้วเหมือนกัน แต่ยังเหลือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด ตกแต่งด้วยน้ำตาลหวานๆและก็สดใส แน่นอนจะเริ่มจากสีเหลือง ดูนี่สิว่าคุกกี้มินเนี่ยนออกมาสวยงามแค่ไหน ฉันคิดว่าเวนดี้ต้องมีความสุขมากแน่นอน กินให้อร่อยนะจ๊ะ คุกกี้ของหนูอยู่ไหนหิวจังเลย โอ้ว้าว นี่ไงคุกกี้ของหนู เจ๋งจังเลย หนูจะเริ่มจากอันนี้ อืม หอมจัง โอ้โห มันทำให้หนูนึกถึงโอริโอนะ วิเศษไปเลย แล้วนี่คืออะไรอะเปลือกไข่งั้นเหรอ ในคุกกี้เนี่ยแย่ที่สุดเลย ไปลองอันอื่นดีกว่า โอ้โห คุกกี้อันนี้ดูเหมือนมินเนี่ยนเลย สุดยอด งั้นมาลองกันเลยดีกว่า มันทั้งเจ๋งและก็อร่อยสุดๆ แล้วเรามีอะไรอีกนะ มันคือเลือดงั้นเหรอ อืม ไม่ใช่ มันคือน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ แล้วฟันก็ทำมาจากมัชเมลโล่ สุดยอด หนูจะกินให้หมดเลยชอบมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรอะไม่จริง ตอนนี้หนูมีเขี้ยวกันเหรอ หนูตัดสินใจแล้ว เชฟชนะ โอ้ดีจังเลย ฉันชนะทุกคนได้พวกอ่อน พร้อมสำหรับที่สองหรือยังคะ ถ้าอย่างนั้นมาดูรูปใหม่ของหนูเลย หนูอยากกินเบอร์เกอร์ การทำเบอร์เกอร์ไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉันเลย มันง่ายเหมือนปอกกล้วย ก่อนอื่นมาจุดไฟที่เชิงเทียนที่พ่อทิ้งไว้ให้ฉันกัน จากนั้นเทน้ำมันเล็กน้อยใส่กระทะ แล้วก็วางเนื้อสดๆลงไป มาเริ่มทำอาหารกัน ที่สำคัญอย่าลืมกลับด้านด้วยนะ จากนั้นก็ขนมปังมา ใส่ไส้ลงไปและปิดฝา เรียบร้อย ส่วนฉันมีไอเดียการทำอาหารที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วล่ะ เหมือนกับฉันไง ใส่เนื้อลงไปในแม่พิมพ์แต่ละช่อง และจากนั้นก็เอาไปใส่เข้าเตาอบเพื่อทำให้สุก แต่ว่าเราไม่นั่งรอเฉยๆนะ เพราะเราต้องทำขนมปังที่นุ่มนิ่ม แบ่งแป้งออกเป็นสี่ส่วน เปลี่ยนแต่ละส่วนให้มีสีสันสดใส ต่อไปทำให้สุกด้วยที่พ่นไฟของมืออาชีพ สุดยอด สุกได้ที่แล้ว และดาบคาตานะของฉันจะช่วยตัดขนมปังได้ ฉันได้มาจากอาจารย์คนจีนที่สอนทำอาหารให้ฉันเอง แค่ฉับเดียวก็พร้อมแล้ว จากนั้นเทซอสมะเขือเทศลงไปเล็กน้อยบนขนมปังแต่ละชิ้นเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำ ต่อไปใส่ผักกาดหอม มะเขือเทศ ตอนนี้มันดูเนื้อกัน หอมและน่ากินมาก ต่อไปใส่เนื้อลงไป แล้วก็โรยด้วยชีสแสนอร่อย ปิดด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง เสียบไม้ด้วย ตอนนี้เบอร์เกอร์แสนอร่อยของฉันก็พร้อมให้ชิมแล้วล่ะ ฉันต้องไม่น้อยหน้าเธอ โอ้ ฉันเกิดความคิดมาแล้วฉันทำเบอร์เกอร์ของฉันให้น่ากลัวสยองขวัญทำให้ทุกคนต้องขนลุกและสั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ โดยหนังสือกถาโบราณของคุณปู่ของฉันจะช่วยในเรื่องนี้ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นความสยองที่แท้จริง พร้อมแล้ว โอ้ ฉันต้องการมะเขือเทศด้วย และเชฟก็มีมัน ฉันคิดว่าเธอคงไม่ว่านะ เอ้ย ลงจอดแรงนิดหน่อย แต่ว่ามีมะเขือเทศแล้ว ใส่ตาสีแดงให้กับเบอร์เกอร์ และมันจะมองเข้าไปในจิตวิญญาณที่มืดมนของเธอ นั่นกลิ่นอะไรนะ เอ้ย ให้ตายเถอะลินดาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ฉันควบคุมเตาไม่สำเร็จนะ มันใช้ไม่ได้แน่นอน แต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ ฉันสามารถสั่งเบอร์เกอร์สำเร็จรูปได้ แต่รู้อะไรมะ ฉันสั่งเยอะๆเลย เพราะฉันรักน้องสาวของฉันมาก ฉันได้กินไปตลอดทั้งปี อ๋อ มันมาส่งแล้ว แต่แค่นี้ยังไม่หมดนะ ฉันทำเบอร์เกอร์เจ๋งๆหนึ่งอันแบบชิ้นใหญ่ๆมากๆ เอาขนมปังออกไปให้หมด แล้วก็เอาไส้มารวมกัน แบบนี้มันจะเป็นหอคอยเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ เกิดอะไรขึ้นเบอร์เกอร์ของหนูอยู่ที่ไหนอะเสร็จแล้วจะสามารถลองได้ แล้วเข้าส่งมาเลย โอ้โห วิเศษงั้นมาเริ่มจากแมงมุมตัวน้อยน่ารักกัน อืม ไม่เลวเลยแต่แป้งแห้งไปหน่อย แล้วมีอะไรอีกนะ เบอร์เกอร์เล็กๆ น่ารักสดใส มาลองกัน อืม อร่อยจังเลย แต่ว่ายังไม่พอหิวอยู่ดี แล้วนี่คือหอคอยเบอร์เกอร์สุดเจ๋ง แต่หนูไม่เข้าใจว่าจะกินได้ยังไงกันนะ เชฟหัวเราะทำไมอะคะ อย่าสงสัยในความสามารถของหนูนะ อ้าว แค่นี้เองหมดแล้ว เป็นเบอร์เกอร์ที่สุดยอดมากจริงๆ และแน่นอนผู้ชนะก็คือ ของพี่สาวค่ะ ทุกคนได้ยินไหมล่ะ น้องสาวบอกว่าฉันเก่งที่สุด หนูรู้ว่าหนูอยากกินอะไรต่อไป และหนูต้องการพาสต้า ช่วยทำพาสต้าให้หน่อยนะคะ ฉันรู้ว่าน้องสาวของฉันชอบบะหมี่จีนแน่นอน ฉันจำได้ว่าเธอบอกว่าเธอชอบมันมากๆ งั้นตอนนี้ก็มาทำกันเลย อยู่มาตั้งสองร้อยห้าสิบปีฉันไม่เคยเห็นพาสต้าที่แย่เท่านี้มาก่อน ฉันทำพาสต้าเหมือนที่แม่ทำให้กินเสมอ ก่อนอื่นต้องต้มเส้นสปาเกตตี้ แต่มันดูไม่เหมือนพาสต้าที่แม่ทำให้สักนิดเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างกับมัน จริงด้วยฉันลืมใส่ส่วนผสมลับลงไป ใช่แล้ว โอ้ใช่ นี่สิคนละเรื่องเลย ตอนนี้พาสต้าของฉันมีสีสวยมาก จัดใส่จาน แล้วเพิ่มซอสจากมะเขือเทศสดๆลงไป บีบให้หมดจนหยดสุดท้าย โอ้มือฉันเลอะนิดหน่อยแต่มันดูเหมือนเลือดเลย ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเลือดข้างในต้องลอง โอ้ยไม่มีเลือดเลยสักนิด แย่สุดๆ แวมไพร์พยายามดูดเลือดจากมะเขือเทศนั่นเหรอถามจริง เอาล่ะมาทำพาสต้าดีกว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงให้อร่อยตัดแป้งออกเป็นดอกไม้น่ารักน่ารัก จากนั้นก็มาปั้นให้เป็นรูปโบ นี่แหละเขาเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์นะเอาไปต้มกัน แล้วก็คนด้วยนะ แล้วกระบวยของฉันอยู่ที่ไหนล่ะ เอานี่ไปสิ โอ้ไม่เป็นไรนะแวมไพร์ฉันไม่ต้องการหรอก โอ้กระบวยของฉันอยู่นี่เอง จากนั้นเอาพาสต้าที่ทั้งน่ารักและสวยงามจัดใส่จาน ฉันคิดว่าหนูน้อยเวนดี้ไม่เคยกินพาสต้าที่เป็นคานาเป้มาก่อนแน่นอน เพราะงั้นเราจะนำเสนออาหารจานนี้ที่แปลกตายิ่งขึ้น เชฟทำอาหารที่อร่อยอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นฉันแพ้แน่ ฉันต้องแต่งตาสวยๆให้กับจานนี้ แล้ววินดี้ต้องชอบมันแน่ๆ โอ้ น้ำร้อนแล้ว ตอนนี้มาทำบะหมี่กันดีกว่า เปิดฝา แล้วเอาเครื่องปรุงออกมาให้หมด ต่อไปเทน้ำเดือดลงไปใส่บะหมี่ เรียบร้อย จากนั้นใส่เครื่องปรุงที่เป็นส่วนสำคัญที่สุด มันทำให้มีรสชาติที่ยอดเยี่ยม ใส่ลงไปเยอะๆเลย น้องสาวได้รสชาติที่เข้มข้น โอ้เลอะเลย ลองสักหน่อยละกัน แม่จ๋า มันเผ็ดมากอะ อ้า มีคนจะจุดไฟเผาฉันแม่จ๋า โอ้ยหยุดสักที ไอ้นะบะหมี่ของฉันไหม้หมดเลย ต้องรออีกนานแค่ไหนกันนะ หนูหิวมากแล้ว ดูเหมือนต้องเสิร์ฟของที่ฉันมีละโอ้ในที่สุด พาสต้ามาแล้วมาเริ่มจากบะหมี่กัน มันคืออะไรอะแม่จ๋าทำไมมืดมนอย่างนี้ หนูจะไม่ลองเด็ดขาด ไปต่อกัน ต้องเลือกอันไหนดีนะ งั้นเป็นอันนี้แหละ มาลองกัน หนูไม่เคยเห็นพาสต้าเสียบไม้มาก่อนเลย แต่รสชาติก็งั้นๆนะจานต่อไปดูน่าสนุกที่สุด หนูมีส้อมเป็นอาวุธแล้วก็มาลองกันได้ กลิ่นก็ไม่แย่ และรสชาติก็ไม่เลวด้วย นี่มันตาของจริงหรือเปล่านะ งั้นมาลองกัน โอ้โห มันคือเยลลี่ สุดยอดไปเลยแวมไพร์ชนะ อะไรนะ ดูถูกฉันแบบนี้ได้ยังไงกัน โอ้เย่ฉันมีความสุขสุดๆ ขอบคุณนะ หนูอยากกินเค้กสายรุ้ง ทุกคนทำได้ใช่ไหม อืม ฉันมีไอเดียมากมายในหัว ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำจะเลือกอะไรดีนะ ใช่แล้ว ขั้นแรก ต้องหั่นเค้กเป็นครึ่งหนึ่ง และเราไม่ต้องการอีกครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็หมุนเค้กแบบนี้ และจากนั้นฉันต้องการครีมกับไม้พาย เทครีมลงไปในนี้ แล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยให้ทั่ว เยี่ยมมาก อะไรต่อนะ ฉันต้องการจัดวางสายรุ้ง และด้วยลูกกวาดสีรุ้ง มันต้องเข้ากับงานนี้มากๆ ฉันมีทุกสีที่ฉันต้องการเลย เรามาเริ่มที่สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงด้วยนะ ลูกอมสีม่วงแค่ไม่กี่ลูกก็เสร็จแล้ว เอาล่ะ ย่าก็รู้แล้วว่าย่าต้องทำยังไง ย่าจะใช้บลูเบอร์รี่ จากนั้นส้มมะนาวแล้วก็กีวีด้วย และสตรอเบอรี่ช่ำๆ ส่วนรอบๆย่าจะใส่ส้มหวานๆลงไปเพื่อให้หลานรักลินซี่ได้รับวิตามินฉ่ำๆขึ้นมาเลย ดูสิมันสดใสแค่ไหน โอ้โคลอี้เธอชอบไหม ไม่ค่ะคุณย่าหนูไม่ชอบเลย นี่ต่างหากของอร่อยจริงๆ ตอนนี้ฉันสร้างสายรุ้งด้วยการใช้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าหลากสีนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย และฉันมีทุกสีที่ฉันต้องการ เยี่ยมมากจากนั้นก็วางเป็นสายรุ้งแบบนี้ มันจะออกมาน่ารักและก็น่ากินมากด้วย ลินซี่ต้องชอบมันแน่ๆ เอามาวางไว้ที่เค้ก และจากนั้นก็มาเพิ่มป๊อปคอร์นอีกเล็กน้อย เพื่อให้ลินซี่ได้เคี้ยวอะไรกรุบกรอบ มันดูเหมือนเมฆเลยใช่ไหมล่ะ มันเจ๋งมากด้วย เป็นยังไงบ้างล่ะคุณย่า เธอนี่เก่งจังเลยจ้า แต่เค้กของย่าต้องเพิ่มอะไรนิดหน่อยนั่นเนี่ย ใช่แล้วย่ามีน้ำผึ้งที่ย่าชื่นชอบ เอามาราดให้ทั่วเค้กไปเลยเพื่อให้มันอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ สวยงาม เชฟดูเหมือนเค้กของเธอต้องการน้ำผึ้งนิดหน่อย ไม่จำเป็นครับคุณย่า ผมมีวัตถุดิบที่อร่อยที่สุดอยู่แล้วอย่างมัชเมลโล่ มันดูเหมือนเมฆด้วย วางไว้รอบๆแบบนี้ มันดูเหมือนเค้กที่น่าทึ่งมาก ลินซี่ ลองได้แล้วครับ
Wow!
โอ้ ดูเจ๋งมากเลย หนูชอบทุกก้อน อยากลองเร็วๆแล้วล่ะ มาลองจากอันนี้กัน มีสายรุ้งที่สวยงามด้วย แถมยังอร่อยมากๆ และตอนนี้มาลองพร้อมกับเค้ก โอ้ อร่อยอย่างเหลือเชื่อ แล้วอะไรต่อ เค้กไหนดีนะ ฮะ หนูอยากกินลูกกวาด อืม อร่อยมากๆเลย และมีมัชเมลโล่ด้วย และต่อไปก็เป็นตาเค้กผลไม้เข้มข้น รสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม อร่อยจังเลย คิดไม่ถึงว่าหนูจะชอบอันนี้ที่สุดอะ อะไรนะจริงเหรอ อย่าชนะ เย่มากอดกันที และครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนทำเค้กด้วยแตงโม ขอย่าคิดแป๊บ ทำไมย่าต้องการเค้กด้วยในเมื่อย่ามีแตงโมแสนอร่อยที่ย่าปลูกเองในสวนของย่า นี่คือหนึ่งในนั้น ปีนี้ลูกเล็กไปหน่อยแต่ก็โอเคนะ มันยังอร่อยอยู่ดี ตอนนี้ย่าจะหั่นแตงโมออกเป็นหลายๆส่วนด้วยการโขก ย่าทำได้ หน้าผากแข็งแกร่งแต่มือนิดหน่อยโอ้ยย่าสบายดี ต่อไปก็มาหั่นแตงโมเป็นทรงเค้กกัน ชิ้นนี้จะเป็นด้านล่าง และชิ้นนี้จะเป็นด้านบน และอีกหนึ่งชิ้น วิเศษ เอาละย่าไม่ต้องการขยะพวกนี้แล้ว โอ้ แตงโม ยังเหลืออีกด้วย มากินกันเลย อืม อร่อยจังอะ โอ้ มันดูเหมือนหมวกเลย เชฟดูสิ ฉันมีหมวกเจ๋งๆด้วย ฉันจะไม่พูดอย่างนั้นนะ มาดูกันดีกว่าว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง ฉันจะทำเค้กแตงโมลูกเล็กน่ารัก มันจะเป็นเค้กที่อร่อยสวยงามและน่ารักที่สุด บางทีลินซี่อาจไม่กล้ากินมันด้วยซ้ำเพราะน่ารักเกินไป แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคอยดู ฉันต้องการตาสับเค้กของฉันด้วยละ มันดูดีมากพร้อมแล้ว มันทั้งน่ารักสดใสและก็สวยงาม คุณย่าทำอะไรครับ ย่าต้องการสับปะรดเพื่อตกแต่งเค้กสำหรับลินซี่นะจ๊ะ เพราะหลานสาวของย่าชอบแตงโมและสับปะรดมากๆ และย่าก็รักลินซี่มากๆ เพราะงั้นย่าตัดเป็นรูปหัวใจน่ารักน่ารักเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความรักของย่า และมีดอกไม้ด้วยนะ เพราะเป็นความสวยของหลานสาว พร้อมแล้ว กินได้แล้วจ๊ะ แล้วเป็นอะไรไปโคลอีหนูกำลังไปได้สวย หมวกเก๋ๆให้ตัวเองด้วย ตอนนี้มาทำเค้กกันฉันขนมแสนอร่อย หนูต้องการเยลลี่เทลงไปในเปลือกแตงโมเลย จากนั้นก็ละลายมัน ลาก่อนนะเยลลี่ ต่อไปเราต้องการทุกอย่างแข็งตัวอย่างรวดเร็ว ก็เลยใช้สเปรย์แช่แข็งฉีดแตงโมไง เออใช่มันได้ผล เจ๋ง โอ้ทุกคนรอฉันอยู่เหรอ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ เลนซี่ลองเลย โอ้ว้าวมีจานน่าสนใจสนใจทั้งนั้นเลย แต่อันนี้ดูเจ๋งมากมาลองกัน โอ้ทำไมจิ้มไม่เข้าอะ แปลกจังเลย ช่างเถอะไปลองจานอื่นดีกว่า เค้กชิ้นนี้ดูน่าสนใจจัง โอ้ว้าว มันทำมาจากแตงโมและสับปะรดล้วนๆเลย และรสชาติก็สุดยอด แล้วเชฟทำอะไรมามาลองกัน น่ากินมาก และรสชาติก็ดีสุดๆ มันเลิศมาก หนูตัดสินใจแล้ว ผู้ชนะก็คือเชฟ ในที่สุด เวลาของฉันมาถึงแล้ว ฉันเก่งที่สุด และตอนนี้หนูต้องการเค้กช็อกโกแลต
Okay.
เอาล่ะ ต้องนึกอะไรสักอย่างแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ ฉันคิดว่าการทำเค้กเป็นรูปช็อกโกแลตมันต้องสุดยอดมากแน่ๆนี่คือส่วนเกิน เพราะงั้นเราก็กินได้ อืม อร่อยจังเลย ดีกันบรรยาย โคลอี้หลานมีครีมเต็มปากเลย มานี่สิจ้าย่าจะเช็ดให้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ย่าต้องเริ่มทำเค้กของย่าแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรนะ โอ้ช็อกโกแลต เยี่ยมมาก มาละลายช็อกโกแลตกันให้เป็นของเหลว คุณย่ายังใช้วิธีเก่าๆเหมือนเคยสินะ ฉันจะแสดงให้ดูอะไรที่ไม่ธรรมดาให้ทุกคนได้เห็น น้ำเชื่อมช็อกโกแลตสีทอง นี่คือวัตถุดิบแห่งอนาคต ดูให้ดีๆนะ ฉันต้องการแม่พิมพ์ด้วย วางไว้บนเค้ก แล้วก็เทช็อกโกแลตสีทองลงไปให้หมด จากนั้นก็สามารถยกแม่พิมพ์ขึ้นมาได้ เพื่อทุกอย่างมันกระจายอย่างสวยงาม ดูสิเป็นหยดที่สวยงามจริงๆ
Wow.
ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการกินเค้กที่เหลืออยู่ แต่ตอนนี้มาตกแต่งเค้กกันเถอะ ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการในกระเป๋าเยอะมาก ตอนนี้เราจะตกแต่งเค้กด้วยของพวกนี้ ใช่แล้วโอริโอที่ฉันต้องการ มันดูน่ากินมากมาทำหอคอยโอริโอกัน แล้วก็เอามาติดไว้ตรงนี้ เยี่ยมมาก แล้วเรามีอะไรอีกนะ น่ากินมากไอติมโคนเจ๋งไปเลยฉันต้องการอย่างอื่นด้วยสิ โอ้ใช่แล้วช็อกโกแลต ติดช็อกโกแลตให้ทั่วเลย มันจะกลายเป็นปราสาทช็อกโกแลต ฉันคิดว่าเรายังต้องการช็อกโกแลตอีกนะ อีกหลายๆลูกเลยล่ะ เสร็จแล้วสวยงาม เค้กช็อกโกแลตของฉันเป็นรูปปราสาทแสนสวย ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว และในกระเป๋าใบนี้ ฉันมีส่วนผสมลับที่ทำให้ทุกคนต้องทึ่งแน่นอน มาเปิดกันเลยความงามสีทองของฉัน ดูให้ดีๆ มันคือช็อกโกแลตเฟเรโรโรเชอร์ มันดูวิเศษมาก เราจะติดให้ทั่วเค้กทุกคนต้องอ้าปากค้างกันไปเลย แต่ยังมีบางอย่างขาดหายไป โอ้ใช่แล้ว ต้องเพิ่มเวทมนต์นิดหน่อย เรามาสร้างเนินขนมแล้วก็เพิ่มทุกอย่างลงไปให้หมดเลย และจากนั้นด้านบน ใส่กล่องขนมลงไปด้วยให้เหมือนกับว่ามันกำลังตกลงมาจากตรงนี้ แต่มันถูกแช่แข็งไว้ลินซี่ต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่นอน เค้กของฉันน่าทึ่งมาก เออ ใครกลกัน คุณย่าตื่นครับ ช็อกโกแลตของคุณย่ากำลังไหม้แล้ว อะไรนะ ช็อกโกแลตเหรอ โอ้จริงด้วย ใช่แล้วช็อกโกแลตละลายหมดแล้ว จากนั้นก็เททั้งหมดลงบนเค้ก กลิ่นหอมช็อกโกแลตช่างน่ากินจริงๆ ย่าชอบกินมันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่พอนะ ย่ามีผลเบอร์รี่สดๆเต็มตะกร้าเลย มีทั้งสตรอเบอรี่และก็บลูเบอรี่ ย่าคิดว่ามันเข้ากันได้ดีกับเค้กอันนี้แน่นอน เบอร์รี่อันสุดท้าย แล้วก็เสร็จแล้ว ทุกคนทำเสร็จหรือยัง งั้นก็ไปชิมกันเลยจ้ะหลานรัก นี่มันคือปราสาทช็อกโกแลต และก็เบอร์รี่ที่หนูชอบ และก็ขนมหวานทั้งหมด อยากลองทั้งหมดเลย อืม อร่อยจังเลย และเค้กมีรสชาติยังไงนะ มันคือช็อกโกแลตสีทองงั้นเหรอ อืม อร่อยมากๆ สุดยอด อะไรต่อล่ะ เค้กก้อนนี้ดูเหมือนมันจากสวนของคุณย่าเลย มาลองกัน อย่างที่คิดเลย มันอร่อย อร่อยมากๆ ส่วนก้อนนี้ก็ดูเจ๋งสุดๆ มันคือปราสาทช็อกโกแลตชัดๆ อย่างเจ๋งอะ อร่อยมากๆ โอริโออันนี้ มีอะไรอีกไหมนะ โอ้โห ยังมีขนมอีกเยอะแยะเลย มีช็อกโกแลตและก็ช็อกโกแลตที่ฉันชอบอีกเยอะแยะ อร่อยจังเลยนี่คือเค้กในฝันชัดๆ หนูชอบมากๆ หนูตัดสินใจแล้ว พี่สาวชนะ โอ้เย่ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องชนะได้เพราะฉันตั้งใจมาก